เจ้าหน้าที่ได้มีการสกัดจับกลุ่มชาวบ้านที่เข้าป่ากลางดึกนะคะฝ่าฝืนพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพร้อมแจ้งข้อหาหนักหลายข้อหาด้วยกันค่ะ ที่บริเวณถนนด้านหลังอ่างเก็บน้ำแม่ฟ้าในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ตาและป่าแม่ไม้บ้านศพฟ้าหมู่ที่เจ็ดตำบลแจ้ห่มอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางเจ้าหน้าที่ในสังกัดเขตจัดการอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทยที่สองร่วมกับเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายได้ทำการดักสกัดจับกุมชาวบ้านที่แอบลักลอบเข้าไปล่าสัตว์ภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติกลางดึกหลังกระทำการฝ่าฝืนพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินขับขี่รถจักรยานยนต์ออกจากเคหสถานเข้าไปในป่าเพื่อล่าสัตว์โดยกลุ่มดังกล่าวมีอาวุธปืนยาวพกติดตัวถูกเจ้าหน้าที่เรียกตรวจและจับกุมได้พร้อมของกลางให้การรับสารภาพและยอมมอบตัวแต่โดยดี โดยการจับกุมในครั้งนี้นะคะเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมดเจ็ดรายพร้อมมีการตรวจยึดของกลางในการกระทำความผิดเป็นรถจักรยานยนต์จำนวนเจ็ดคันอาวุธปืนยาวเครื่องกระสุนปืนซากสัตว์ป่าสงวนสัตว์ป่าคุ้มครองทั้งเนื้อฟานหรือเก้งงูจงอางและสัตว์ป่าอื่นๆอีกหลายรายการควบคุมตัวนำตัวของผู้ต้องหาทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแจ้ห่มพร้อมทั้งมีการแจ้งข้อหาหนักไว้หลายข้อหา เช่นข้อหาฐานกระทำความผิดออกนอกเคหสถานระหว่างเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินรวมถึงฐานความผิดเข้าไปกระทำการใดๆในเขตป่าสงวนแห่งชาตินอกจากนี้ยังมีข้อหาในการกระทำผิดพระราชบัญญัติอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน รวมถึงพระราชบัญญัติครอบครองซากสัตว์ป่าและข้อหาอื่นๆอีกหลายข้อหา